ถ้าความรักที่สวยงาม กลับซ่อนความลับที่ไม่มีใครอยากให้เปิดเผย ชายหนุ่มธรรมดาจะทำอย่างไร เมื่อดวงตาของมหาเศรษฐินีผู้ทรงอำนาจ จับจ้องเข้าไปในความลับที่เขาไม่เคยบอกใคร และความสัมพันธ์นี้ อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตไปตลอดกาลเรื่องเล่าความรักชายหนุ่มและมหาเศรษฐินีแห่งกรุงเทพ ค่ำคืนหนึ่ง ฝนโปรยลงมาบนถนนสุขุมวิท แสงไฟจากตึกระฟ้าส่องประกายระยิบระยับบนพื้นเปียกชื้น เสียงรถติดดังแตรยาวก้องสะท้อนอยู่รอบเมือง ชายหนุ่มเดินผ่านทางเท้า เสื้อเชิ้ตขาวของเขาเปียกชุ่ม หัวใจเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล ราวกับกำลังมีบางสิ่งรออยู่เบื้องหน้า เมื่อเขาเปิดประตูโรงแรมหรู กลิ่นหอมของดอกลิลลี่ลอยมากระทบจมูก เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องในโถงใหญ่ สายตาทุกคู่หันไปยังสตรีผู้หนึ่ง เธอสวมชุดราตรีสีดำสนิท ประกายเพชรบนลำคอวาววับดั่งดวงดาว รอยยิ้มสงบแต่แฝงด้วยพลังอำนาจ และนั่นคือมหาเศรษฐินีแห่งกรุงเทพ ชายหนุ่มหยุดก้าว ความหนาวเย็นแล่นไปทั่วสันหลัง สายตาของเธอจ้องตรงเข้ามา ราวกับทะลุทะลวงเข้าไปถึงความลับในใจ เสียงนาฬิกาโถงโรงแรมดังขึ้น ชั่วขณะนั้นโลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง แต่ภายในอกของชายหนุ่มกลับสั่นสะท้าน เขาไม่รู้ว่าเป็นความกลัวหรือความหลงใหล เธอก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟสลัวทำให้เงาของเธอยาวทอดลงบนพื้น กลิ่นน้ำหอมเข้มข้นลอยรอบกาย ทำให้เขาหายใจติดขัด เสียงเธอนุ่มนวลแต่ชัดเจน ดังขึ้นกลางบรรยากาศเงียบสงัด ทุกคำเหมือนบาดลึกลงในหัวใจของเขา ร่างกายแข็งค้างไม่อาจขยับหนีเรื่องเล่าความรักชายหนุ่มและมหาเศรษฐินีแห่งกรุงเทพ เสียงเธอยังคงดังก้องในหัว ชัดเจนทุกถ้อยคำ แต่ชายหนุ่มกลับไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต ลมหายใจถี่ขึ้น เหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผาก โถงโรงแรมที่เคยเต็มไปด้วยเสียงพูดคุย พลันเงียบสงัดลง เหมือนผู้คนรอบข้างหายตัวไป เหลือเพียงเธอและเขา สายตาประสานกันแนบแน่น เธอขยับเข้ามาใกล้ เพียงก้าวเดียวแต่เหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน กลิ่นน้ำหอมที่อบอวลรอบตัวเธอราวกับหมอกหนาทึบ แสงไฟระยิบระยับเหนือเพดานกลับพร่ามัว ทุกสิ่งค่อยๆถูกกลืนหายไปในความมืด หัวใจชายหนุ่มเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เสียงดังในหูเหมือนกลองศึก มือเขาสั่นสะท้าน สายตาพยายามมองหาทางออก แต่ประตูที่เปิดไว้กลับปิดลงเงียบงัน มหาเศรษฐินียกมือขึ้น ปลายนิ้วที่ประดับเพชรส่องประกายวาบ เธอแตะลงบนอกชายหนุ่มเบาๆ สัมผัสนั้นทั้งเย็นชาและร้อนแรงในเวลาเดียวกัน เขารู้สึกเหมือนกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านสันหลัง เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกจากริมฝีปากเธอ แผ่วเบาแต่ชวนขนลุก บรรยากาศรอบกายกลับยิ่งกดดัน เหมือนกำแพงที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดหัวใจ เขาแทบหายใจไม่ออก เธอก้มหน้าลงใกล้หูเขา เสียงกระซิบชัดเจน ทุกคำเหมือนกรีดลึกลงในความคิด เขาตกใจจนแทบล้มทั้งยืน สายตาพร่ามัวเต็มไปด้วยภาพซ้อน ไฟในโถงกระพริบ เหมือนเมืองทั้งเมืองสั่นสะเทือน เสียงฝนกระหน่ำหนักขึ้นนอกหน้าต่าง ทุกหยดกระแทกเหมือนเสียงกลองแห่งชะตากรรม ชายหนุ่มกัดฟันแน่น พยายามควบคุมสติ แต่แรงกดดันมหาศาลรอบตัวกลับบดขยี้ใจอย่างไม่ปราณีเรื่องเล่าความรักชายหนุ่มและมหาเศรษฐินีแห่งกรุงเทพ ชายหนุ่มยืนนิ่ง ดวงตาสั่นไหว ความรู้สึกทั้งหวาดกลัวทั้งสับสนปะปนกันจนไม่อาจแยกออกจากกัน ลมหายใจติดขัดราวกับมีมือที่มองไม่เห็นบีบรัดคอ เสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกทะลุออกมา มหาเศรษฐินียังคงจ้องมอง แววตาคมลึกที่เหมือนรู้ทุกสิ่ง เธอยิ้มเล็กน้อย แต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความอ่อนโยน มันกลับเป็นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยอำนาจ และความลับที่น่าหวาดหวั่น แสงไฟบนเพดานพลันกระพริบ บรรยากาศอบอ้าวและมืดมัว เสียงนาฬิกากลางโถงดังชัดเจนเกินไป ติ๊กติ๊กติ๊ก แต่ละวินาทีเหมือนคมมีดที่บาดลึกลงในประสาทของชายหนุ่ม เขาก้าวถอยหลังทีละก้าว แต่ทุกก้าวกลับหนักอึ้ง ราวกับขาไม่ยอมเชื่อฟัง เธอก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ รองเท้าส้นสูงของเธอกระทบพื้นหินอ่อนก้องสะท้อน ทุกเสียงดังชัดจนแทงทะลุโสตประสาท กลิ่นน้ำหอมเข้มข้นมากขึ้น อบอวลจนห้องทั้งห้องเหมือนถูกปกคลุมด้วยหมอกพิษ ชายหนุ่มหอบหายใจ คอแห้งผาก เหงื่อเย็นไหลอาบแผ่นหลัง สายตาเขาหันซ้ายหันขวา ห้องโถงโรงแรมที่เคยเต็มไปด้วยแขกมากมาย กลับว่างเปล่า ไม่มีใครเหลืออยู่ เพียงเก้าอี้กำมะหยี่เรียงรายราวกับผู้ชมที่ไร้เงา ราวกับทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเขาเพียงคนเดียว เสียงเธอดังขึ้นอีกครั้ง ช้าชัดลึก เหมือนเสียงสะท้อนจากก้นเหว เขารู้สึกเหมือนสมองถูกกระชาก ภาพความทรงจำบางอย่างแล่นผ่านหัว ภาพที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกี่ยวพันกับเธอ แต่กลับชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่ มือของเธอเอื้อมมาสัมผัสไหล่เขา ทันใดนั้นไฟทุกดวงดับวูบ ความมืดเข้าปกคลุม เสียงลมหวีดหวิวลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือก ความหนาวเย็นจู่โจมร่างกาย เส้นขนลุกชันไปทั่วสันหลัง เขาอ้าปากจะพูด แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงเสียงหัวใจที่เต้นดังระรัว เสียงหัวเราะเบาๆของเธอดังก้องท่ามกลางความมืด ไม่ใช่หัวเราะแห่งความสุข แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ทำให้โลหิตเย็นเยียบ ในเสี้ยววินาที แสงไฟกลับมาสว่างวาบ ภาพตรงหน้าทำให้เขาแทบทรุดลงกับพื้น เธอยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว แต่รอบตัวเธอกลับสะท้อนเป็นเงาหลายชั้น ราวกับเธอไม่ใช่คนเพียงคนเดียว แต่คือเงามากมายที่กำลังจ้องมองเขาจากทุกมุม ชายหนุ่มกระพริบตาแรง พยายามปัดภาพลวงตาออกไป แต่เงาเหล่านั้นยังคงอยู่ สายตาทุกคู่จ้องมองเขา ความกดดันหนาแน่นจนน่าหวาดหวั่น เขารู้สึกเหมือนจะขาดอากาศหายใจ เสียงฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำ ดังก้องเหมือนกลองรัวแห่งโชคชะตา เขาไม่รู้ว่ากำลังยืนอยู่ในความจริงหรือความฝัน แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ ไม่มีทางถอยกลับได้อีกแล้ว เรื่องเล่าความรักชายหนุ่มและมหาเศรษฐินีแห่งกรุงเทพ เงารอบตัวเธอขยับไหว เหมือนจะเดินออกมาจากร่างจริง ชายหนุ่มถอยหลังชนเสาใหญ่ เสียงดังสะท้อนก้อง หัวใจสั่นระรัวจนเหมือนจะหยุดทำงาน เขายกมือปิดหน้า แต่สายตายังเห็นเงามากมายรายล้อม ทุกเงามีใบหน้าเหมือนเธอ ทุกดวงตาคมกริบเหมือนจะจ้องทะลุเข้าไปในวิญญาณ บรรยากาศหนาหนักจนยากจะหายใจ เสียงส้นรองเท้าดังขึ้นพร้อมกัน รอบทิศทาง หินอ่อนสะท้อนเสียงแตกกระจายราวกับโรงละครร้าง เขากัดฟันพยายามฝืนขยับ แต่ร่างกายกลับหนักอึ้ง เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น มหาเศรษฐินีตัวจริงก้าวออกมาจากกลุ่มเงา แสงไฟเหนือศีรษะส่องลงตรงเธอเพียงผู้เดียว เพชรบนลำคอส่องประกายราวกับเปลวไฟสีเลือด เธอไม่พูดสักคำ เพียงยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวยาวขยับเหมือนกำลังควบคุมเงารอบตัว ทันใดนั้น เงาเหล่านั้นแยกตัวออก แต่ละเงาก้าวเข้ามาใกล้ชายหนุ่ม เสียงฝีเท้าดังก้องกังวาน เหมือนคลื่นที่ถาโถมเข้าประชิด ชายหนุ่มพยายามร้องตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความเงียบเข้าปกคลุม แม้แต่เสียงฝนด้านนอกก็เงียบลงในชั่วขณะ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เหลือเพียงลมหายใจหนักหน่วงของตัวเอง เงาแรกแตะปลายนิ้วลงบนแขนเขา เย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง อีกเงาแตะที่ไหล่ อีกเงาก้าวมาจ้องใกล้ๆจนดวงตาประสานกัน เขารู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากร่าง เหมือนจิตวิญญาณกำลังถูกฉีกออกไปทีละเสี้ยว ทันใดนั้น ไฟทุกดวงดับลงอีกครั้ง ความมืดทึบปกคลุมทั่วทั้งโถง ชายหนุ่มหอบหายใจแรง เสียงหัวใจดังสะท้อนอยู่ในหู เงาที่เคยรายล้อมหายไป เหลือเพียงความเงียบงันที่ทำให้โลหิตเย็นเยียบ เขาพยายามก้าวเดิน แต่กลับพบว่าตัวเองยืนอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่โถงโรงแรมอีกต่อไป พื้นหินอ่อนกลายเป็นไม้เก่าเปียกชื้น กลิ่นอับและกลิ่นสนิมของเลือดลอยขึ้นมาแทนกลิ่นลิลลี่ ผนังรอบข้างแตกเป็นรอยยาว เงามืดคลืบคลานตามแนวรอยแตก เหมือนมีบางสิ่งกำลังจะเล็ดลอดออกมา เขาหันซ้ายหันขวา แต่ไม่เห็นเธอ ไม่เห็นผู้ใดทั้งสิ้น เพียงเสียงหายใจเบาๆดังขึ้นจากมุมมืด เสียงนั้นชัดเจน ใกล้เกินไป ใกล้เสียจนชายหนุ่มรู้สึกได้ถึงลมอุ่นรดต้นคอ เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ใบหน้าของมหาเศรษฐินีอยู่ตรงนั้น ใกล้จนปลายจมูกเกือบชนกัน แต่ดวงตาของเธอกลับว่างเปล่า ไม่มีแววใดๆ เพียงความมืดลึกที่ไร้ก้นบึ้ง เสียงแตกหักดังขึ้นจากเพดาน ฝุ่นผงร่วงลงมา ราวกับอาคารทั้งหลังสั่นสะเทือน เขายกมือขึ้นป้องหน้า และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอกลับกระซิบถ้อยคำที่ไม่เข้าใจ ทุกพยางค์แทงลึกเข้ามาในสติ จนภาพรอบตัวพร่ามัวเหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงลึกที่ไร้สิ้นสุดเรื่องเล่าความรักชายหนุ่มและมหาเศรษฐินีแห่งกรุงเทพ เสียงกระซิบยังคงก้องสะท้อนอยู่ในหัว ถ้อยคำแปลกประหลาดที่ไม่มีความหมาย แต่กลับแทงลึกเข้าไปในจิตวิญญาณ เหมือนพันธนาการที่มองไม่เห็น ชายหนุ่มพยายามฝืนสติ เขากัดฟันแน่น แต่ยิ่งต่อต้าน ร่างกายกลับยิ่งอ่อนแรง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บร้าว พื้นไม้ที่เปียกชื้นใต้ฝ่าเท้าสั่นสะเทือน เหมือนมีสิ่งมีชีวิตกำลังเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง เสียงครืดคราดดังจากทุกทิศ กำแพงแตกร้าว เงามืดเลื้อยตามรอยแตกขึ้นสูง ราวกับแขนจำนวนมหาศาลกำลังเอื้อมเข้ามา มหาเศรษฐินียังคงยืนตรงหน้า ใบหน้าสงบแต่ดวงตาว่างเปล่า เธอยกมือขึ้น เพียงกวาดสายตา เงามืดรอบด้านก็หยุดนิ่งเหมือนถูกสั่งการ ชายหนุ่มหอบหายใจ เหงื่อเย็นไหลอาบขมับ เขาพยายามก้าวถอย แต่ขากลับหนักราวกับมีโซ่ล่าม ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น เธอเอื้อมมือแตะอกเขาอีกครั้ง ความเย็นจัดแล่นผ่านเข้าไปถึงหัวใจ เขาสะดุ้งเฮือก ภาพตรงหน้าพลันเปลี่ยนไป โถงโรงแรมหรูกลับคืนมา แสงไฟส่องประกายระยิบระยับเหมือนเดิม เสียงแขกคุยกันเจ้อแจ้ว ทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หัวใจเขายังเต้นรัว ร่างกายยังสั่นสะท้านไม่หยุด เธอยืนตรงนั้น รอยยิ้มบางๆประดับบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่มีใครนอกจากเขามองเห็นความผิดปกติ เธอกระซิบเบาๆอีกครั้ง ชัดเจนเพียงพอให้เขาได้ยิน แต่ไม่พอให้ใครในโถงนั้นรับรู้ ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เพราะคำพูดนั้นคือความลับที่เขาไม่เคยบอกใคร ความลับที่ฝังลึกอยู่ในอดีต ความลับที่เขาพยายามลืมมาตลอด และตอนนี้ เธอรู้ทุกอย่างเรื่องเล่าความรักชายหนุ่มและมหาเศรษฐินีแห่งกรุงเทพ คำพูดของเธอเหมือนคมมีด แทงลึกลงไปในความทรงจำที่เขาพยายามฝังกลบ ดวงตาของชายหนุ่มเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นระริก เขาไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเธอรู้ความจริง เสียงดนตรีแผ่วเบาในโถงโรงแรมยังดำเนินไป แขกผู้มีเกียรติหัวเราะและสนทนากันต่อ ไม่มีใครสังเกตความผิดปกติ ไม่มีใครเห็นความสั่นสะท้านในดวงตาของเขา เหมือนทั้งโลกกำลังเล่นละคร และเขาคือผู้เดียวที่รู้ว่าบทสนทนานี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เธอก้าวเข้ามาใกล้อีกเพียงก้าว ระยะห่างระหว่างทั้งสองแทบไม่มี กลิ่นน้ำหอมเย็นลึกชวนให้หายใจติดขัด เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย ริมฝีปากขยับช้าๆ และเอ่ยชื่อของคนคนหนึ่ง ชื่อที่ชายหนุ่มไม่เคยพูดออกมาต่อหน้าใคร ชื่อที่เป็นบาดแผลในใจตั้งแต่เขายังเด็ก ทันใดนั้น ภาพความทรงจำพุ่งเข้ามาในหัว เขาเห็นห้องมืดเก่าๆ เห็นร่างคนล้มอยู่บนพื้น และเลือดที่ค่อยๆไหลอง เขาสะดุ้งเฮือก เหงื่อท่วมใบหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ เขามองเธอด้วยความตกตะลึง แต่เธอยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่อ่อนโยนปนเย็นชา ราวกับกำลังบอกว่าเธอถือกุญแจของวิญญาณเขาเอาไว้ เสียงแก้วกระทบกันดังแว่วมา เสียงหัวเราะแผ่วเบา แต่ทุกเสียงกลับบิดเบี้ยวในหูชายหนุ่ม เขาเหมือนหลุดออกจากโลกแห่งความจริง รอบตัวพร่ามัว แสงไฟกลายเป็นเงา เสียงคนกลายเป็นเสียงกระซิบที่ฟังไม่ออก เขาพยายามจะก้าวหนี แต่ขาแข็งทื่อ ความเย็นจากสัมผัสของเธอซึมลึกลงในเส้นเลือด ดวงตาคมลึกของเธอจับจ้อง ไม่ให้เขามีโอกาสและสายตา เหมือนมีแรงบางอย่างดึงดูดให้เขาจมลึกลงไปเรื่อยๆเธอก้มลงใกล้หูเขา เสียงกระซิบอ่อนหวาน แต่ทุกคำคือคำสั่ง ความลับนี้มีเพียงเธอและฉันเท่านั้นที่รู้ หัวใจเขาเต้นสถาน ภาพความจริงกับภาพลวงเริ่มสับสน เขาไม่รู้ว่าอยู่ในโรงแรมหรู หรือในห้องมืดที่เต็มไปด้วยเงาและเสียงคร่ำครวญ เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอคือผู้หญิงคนหนึ่ง หรือสิ่งลึกลับที่สวมร่างมนุษย์ เธอแตะมืบนอกเขาอีกครั้ง คราวนี้แรงกดหนักขึ้น เหมือนจะทะลุเข้าไปในหัวใจ เขาร้องในใจแต่ไร้เสียง และภาพทั้งหมดรอบตัวกลับพลิกผันอีกครั้ง โถงโรงแรมเลือนหาย แทนที่ด้วยท้องถนนมืดมิด ไฟถนะนกกระพริบสลัว ฝนตกหนักกระหน่ำลงมา เสียงฟ้าร้องดังก้องราวกับโลกกำลังจะถล่ม และเธอยืนอยู่ตรงกลางถนน ใต้แสงไฟสลัวเพียงดวงเดียว ดวงตาคู่นั้นยังคงจับจ้องเขาไม่ปล่อย เรื่องเล่าความรักชายหนุ่มและมหาเศรษฐินีแห่งกรุงเทพ สายฝนยังคงโปรยลงมาไม่หยุด หยดน้ำไหลผ่านเส้นผมและใบหน้าของชายหนุ่ม เสียงฟ้าผ่าดังก้องสะท้อนอยู่เหนือศีรษะ แต่หัวใจของเขากลับเงียบสงัด มหาเศรษฐินียืนอยู่ใต้แสงไฟถนน เธอยังคงงดงามสง่างาม ราวกับไม่ได้รับผลกระทบจากสายฝนแม้สักหยด ดวงตาคมลึกจ้องมองเขา เต็มไปด้วยความจริงที่เขาไม่อาจปฏิเสธ ชายหนุ่มก้าวช้าๆเข้าไปหาเธอ ทุกย่างก้าวหนักแน่น เหมือนเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่หนี แม้ความลับที่ถูกเปิดเผยจะบีบหัวใจ แม้เงาที่คอยตามหลอกหลอนจะไม่หายไป เมื่อทั้งสองยืนประจันหน้ากัน เธอยกมือแตะที่ใบหน้าของเขา รอยยิ้มบางเบาผุดขึ้นบนริมฝีปาก เป็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่การครอบงำอีกต่อไป แต่เป็นการยอมรับและการปลดปล่อย ชายหนุ่มหลับตาลง ปล่อยให้สัมผัสนั้นชะล้างความกลัวและบาดแผลในอดีต เขารู้ว่าความลับจะยังคงอยู่ แต่เขาไม่ต้องเผชิญมันเพียงลำพังอีกต่อไป เสียงฝนค่อยๆเบาลง ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแรกของเช้าวันใหม่ส่องลอดผ่านก้อนเมฆสีเทา เงามืดที่เคยรายล้อมค่อยๆจางหาย เหลือเพียงสองร่างที่ยืนเคียงกันอยู่กลางถนนกรุงเทพ นี่ไม่ใช่ตอนจบของความลับ แต่คือการเริ่มต้นของความรักที่ก้าวข้ามความกลัว และแม้โลกทั้งใบจะยังเต็มไปด้วยกำแพงและสายตาของผู้คน แต่หัวใจทั้งสองก็ได้เลือกแล้ว ว่าจะเดินไปด้วยกัน